ทุกวันนี้ผมก็ชักไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมว่าผู้สร้าง map นี้นะครับเป็นกลุ่มที่ชื่อว่า Big Game หรือว่า Big เหลี่ยมกันแน่นะครับท่านผู้ชม เพราะว่านี่เขาอัปเดตมาใหม่แล้วนะครับท่านผู้ชมก็จะอัปเดตเป็นเกี่ยวกับเรื่องของถ้ำเพชรนี่เองนะครับท่านผู้ชมพอเข้าไปเนี่ยมันก็จะเจอพวกเพชรให้เราเก็บเต็มเลยนะครับนี่ท่านผู้ชม แต่วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง Big เหลี่ยมกันนะครับท่านผู้ชมว่า Big Game เนี่ยมันเหลี่ยมยังไงนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ร้านไดโนช็อปร้านบริการกล่องสุ่มไก่ตัน วี สี่ ในราคาหนึ่งบาทและยังมีขายไก่ตัน วี สี่ ในราคาสุดคุ้มอีกด้วยยังมีกล่องสุ่มสุดคุ้มอีกมากมายใครสนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พวกผมกองทัพคุยเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมเลยนี้ผมจะมาทำคลิป Big game หรือ Big เหลี่ยมนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวผมจะมาสาธยายบอกท่านผู้ชมกันนะครับว่า Big Game เนี่ยมันเหลี่ยมยังไงนะในอัปเดตใหม่นะครับท่านผู้ชมผมเชื่อเลยนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยที่รู้ถึงอัปเดตใหม่แล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะเบื่อหรือว่าเซ็งมากกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าการอัปเดตใหม่เนี่ยมันเกี่ยวกับเพชรนะครับท่านผู้ชมตอนแรกคิดว่ามันมาก็น่าจะดีอยู่แหละนะท่านผู้ชมแต่ว่าตอนแรกๆเนี่ยเขาให้เพชรน้อยมากนะครับท่านผู้ชมคือไอ้พวกเนี้ยคือได้ทีละร้อยอะแต่ตอนนี้คือเขาเปลี่ยนใหม่นะครับมาได้ทีละ สี่พัน ห้าพัน แล้วนะแต่ก็ไม่ไม่ค่อยเยอะขึ้นกว่าเดิมสักเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมมันก็ยังคงได้น้อยอยู่เหมือนเดิมนะ ก็นะครับท่านผู้ชมที่ Big Game เนี่ยมันเหลี่ยมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรามาดูหน้าปกเกมกันเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ข่าวลือนะครับที่เกี่ยวกับในทวิตเนี่ย Big Game นะครับได้อัปเดตนะครับมาเกี่ยวกับรูปภาพพวกสัตว์นะครับสัตว์ที่มันเกี่ยวกับเป็นเพชรต่างๆแล้วก็พร้อมประกอบรูปถ้ำนะครับที่เป็นเพชรมานะท่านผู้ชมคนอื่นนะครับก็ต้องคิดว่าเฮ้ยนี่มันเป็นการสุ่มไข่ในถ้ำเพชรอันใหม่แน่ๆเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไม่มีการบอกกล่าวอะไรนะปล่อยข่าวลือมาเฉยๆแค่นั้นนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไม่ได้มีการบอกอะไรเลยแต่ก็เป็นตามปกตินะครับท่านผู้ชมเพราะว่า Big Game ไม่น่าจะบอกอะไรอยู่แล้วนะแต่ว่ามันปล่อยคู่กันมาอย่างนี้ทำให้คนสับสนนะครับแล้วก็คนที่ไปคอมเมนต์ในทวิตเนี่ยคือแบบเฮ้ยจะมีตู้สุ่มสัตว์ไหมที่มีคิ้วเป็นตัวเพชรแต่พอมาจริงๆแล้วและนี่คือความเป็นจริงนะท่านผู้ชม คือว่ามันไม่มีตู้อะไรให้เราสุ่มเลยในนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามันมาเป็นในทางของ Exclusive ที่เราต้องเสีย Robux ถึง สามพันสองร้อย เพื่อจะได้แค่สิบไข่ oh my god แล้วก็ไททานิกที่ออกมานะครับเพียง ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะนี่คือมันยังไม่ขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีฮิวด้วยกันสองตัวแล้วก็เป็นตัวลูกกระจอกอีกสามตัวนะครับท่านผู้ชมก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า กับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์จุดยี่สิบห้า เนี่ยคือคุณซื้อไปสิบเองนี่ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะได้พวกไอ้พวกตัวนี้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมสักตัวหนึ่งเนี่ยคือมันได้โอ้ my god นี่มันอะไรนี่โอ้ได้เพชรเป็นล้านเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับมันก็เป็นประมาณนี้นะครับคือ Big Game เนี่ยค่อนข้างที่จะเหลี่ยมเลยนะซึ่งนี่ก็ไม่ใช่การเหลี่ยมครั้งแรกนะท่านผู้ชมคือเหลี่ยมมาหลายครั้งแล้วนะครับท่านผู้ชมคือการหลอกอย่างเงี้ยนะแต่ก็ถือว่าเป็นสีสันของเกมแล้วกันนะครับท่านผู้ชมแบบนี้ก็เหลี่ยมกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เกี่ยวกับด่านใหม่เนี่ยครับคือคนโดนหลอกไปเยอะมากเลยนะคือในแฟนเพจหรือใน Facebook แฟนเพจของเกี่ยวกับอ่ กลุ่มอะไรเงี้ยของ Pet Simulator เนี่ยเขาได้ออกมาบอกนะครับจริงๆเราเนี่ยการจะเข้าไปในประตูเนี้ยคือเราต้องเอาพวกสัตว์ยักษ์เนี่ยไปแลกนะครับคือแลกแล้วนี่คือไม่ได้คืนเลยนะเพื่อที่จะเข้าไปนะครับซึ่งหลายๆคนก็คิดว่าในเนี้ยมันน่าจะมีตู้สุ่มแน่ๆเลยนะเพราะว่าตอนที่เขาเขียนอัปเดตเนี่ยเขาแบบคือเขียนค่อนข้างยาวนะก็คงไม่มีคนอ่านกันเยอะนะคุณผู้ชมเลยแบบโดนหลอกนะครับเข้าไปข้างในคือมันไม่มีอะไรเลยและแถมได้เพชรน้อยอีกนะคุณผู้ชมคือไม่คุ้มเลยนะสำหรับอัปเดตนี้นะครับคุณผู้ชมแต่ก็ยังดีนะครับคุณผู้ชมที่เขาได้อ่าเพิ่มเกี่ยวกับเพชรที่เราจะได้มานะครับคุณผู้ชมใน diamond หมายเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็ยังจะดีอยู่เนาะดีกว่าแต่ก่อนนะครับที่แบบมันได้เพชรทีละหกสิบหกอ่ะโหคือเศร้าใจมากนะครับคุณผู้ชมนะครับนี่ก็คือการเหลี่ยมนะครับของ Big เหลี่ยมนั่นเองนะครับคุณผู้ชมซึ่งถ้าสมมติว่าต่อไปนี้นะครับเขาอัปเดตแล้วก็โพสต์รูปภาพทวิตน่าสงสัยอะไรอย่างนี้มาอีกเนี่ยผมว่าผมควรที่จะรออัปเดตแล้วค่อยมาทำอะไรอย่างนี้ดีกว่านะฮะคุณผู้ชมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเหลี่ยมผมเลยนะอันนี้คือผมตั้งตารอที่แบบเออเดี๋ยวเอาตัวยักษ์มารีวิวแล้วนะคือแบบโอ้โหแต่จริงมันไม่มีตู้สุ่มเลยนะท่านผู้ชมนะคือหลายคนโดนหลอกไปเยอะมากๆนะครับท่านผู้ชมแต่ก็ไม่เป็นไรนะถือว่า Big Game หลอกจนชินแล้วนะครับท่านผู้ชมจนทุกวันนี้เนี่ยผมชินแล้วนะแต่เล่นมาเนี่ยครับท่านผู้ชมเพราะว่า Big game เนี่ยเขาเขาหลอกเยอะมากนะท่านผู้ชมนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าตอนนี้นะครับพวกนี้เนี่ยประมูลกันไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยคือแบบราคามันค่อนข้างที่จะแบบน่าเซ็งเป็ดมากนะครับท่านผู้ชมดูราคานี่มันตกแบบโอ้โหดูดินี่คือไททานิกที่เราต้องเสียหลาย Robux เลยนะแต่มันได้แค่ สามสิบแปด บี เท่านั้นเองนะท่านผู้ชมในการประมูลครั้งล่าสุดนะเออคือมันได้น้อยมากเลยนะท่านผู้ชมนะและท่านผู้ชมนะครับคนไหนนะครับที่เคยโดน Big Game เหลี่ยมอะไรหรืออย่างนี้มาแล้วนะครับท่านผู้ชมก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับซึ่งการเหลี่ยมของเขาเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่การเหลี่ยมเกี่ยวกับพวกตัวสัตว์อะไรอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมซึ่งบั๊กในเกมนี้นะครับก็สามารถเหลี่ยมได้เหมือนกันนะคือท่านผู้ชมนะครับอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าบั๊กในเกมนี้มันจะติดอยู่ไม่กี่เรื่องนะครับท่านผู้ชมคือการฝากสัตว์หรือการทำให้สัตว์มันหายตัวไปจากตัวเรานะครับหรืออะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างมีบั๊กเยอะนะครับหายตัวไปจากตัวเรายังไงนะครับก็คือถ้าสมมติว่าเราไปฝากธนาคารใช่ไหมแล้วพอเรากำลังจะถอนจากธนาคารเนี่ยมาสักตัวหนึ่งปุ๊บหรือเราพอกำลังจะถอนกำลังจะถอนมาได้แล้วใช่ไหมครับหลุดเกมเกมอัปเดตหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยมันจะเกิดอาการสัตว์หายเองนะครับท่านผู้ชมหรือบางคนเนี่ยไม่ได้เกมอัปเดตด้วยซ้ำนะครับสัตว์ก็หายได้เหมือนกันนะเวลาถอนเนี่ยคือมันเหลี่ยมนี้นะครับแต่ว่าทาง Big Game เนี่ยไม่ได้เหลี่ยมเองนะคือบั๊กของไอตัว Big Game เนี่ยมันเหลี่ยมมาให้นะครับท่านผู้ชมคือก็ยังเป็นบั๊กที่ปัจจุบันนี้ยังมีอยู่เลยนะครับท่านผู้ชมค่อนข้างจะเป็นบั๊กที่น่ากลัวมากนะการสุ่มไอตู้ไอทองเหมือนกันนะครับบางทีคือเราแบบคือเรารวมตัวนะครับให้มันเป็นตัวทองได้แล้วใช่ไหมแต่ว่าพอเข้ามาดูในกระเป๋าแม่งหายนะครับท่านผู้ชมคือมันเป็นอย่างนี้ค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับท่านผู้ชมคือมันค่อนข้างที่จะบั๊กบ่อยอย่างนี้นะครับทำให้เราแบบโดนเหลี่ยมนะอย่างเช่นอย่างนี้นะครับ daycare ก็เป็นเหมือนกันนะครับเวลาเราจะเอาพวกสัตว์ที่เรา daycare ออกมาเนี่ยมันหายแล้วมันไม่เข้าตัวเรานะครับท่านผู้ชมอาจจะได้เพชรอาจจะได้นู่นได้นี่นะครับแต่ว่ามันไม่เข้าตัวเราเลยนะนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้พวก dark metal อะไรอย่างงี้ที่เราเอาไปรอจนกว่ามันจะออกมาอย่างงี้ก็เป็นได้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมก็นี่คือการเหลี่ยมของ Big Game อีกอย่างหนึ่งนะครับแต่เป็นการเหลี่ยมด้วยบั๊กเนาะท่านผู้ชมเคยเจอเหลี่ยมอะไรนอกจากนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์ได้นะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับก็สำหรับใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็ช่วงนี้คอนเทนต์มันค่อนข้างที่จะหาได้น้อยเนาะเพราะว่าคอนเทนต์เกี่ยวกับ Pet Simulator เนี่ยคือช่วงนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับอัปเดตมันค่อนข้างที่จะอัปเดตน่าเบื่อมากเลยทีเดียวนะการทำอะไรต่างๆเนี่ยเลยทำให้เรา ได้ช้าขึ้นนะครับท่านผู้ชม จะหาคอนเทนต์อะไรที่น่าสนใจเนี่ยก็ได้น้อยลงนะครับท่านผู้ชม โอเคนะ ก็สำหรับคลิปนี้มีประมาณเท่านี้นะครับ ก็สำหรับใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ